สวัสดีครับวันนี้ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดนะครับ เรากันอยู่กันที่บ่อลุงหวังนะวันนี้นะ ก็วันนี้ค่อนข้างเช้าครับ ก็มีนานามาตกปลากระพงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราหาซุ้มนั่งสักครู่ครับ วันนี้เราจะใช้ เป็นคันตีเหยื่อปลอมของชิมาโน่นะ ลองดูนะครับ ส่วน อีกคันเราจะตกเป็นสปิวไว้นะ นะครับ ติดตามชมครับว่าวันนี้เราจะได้งัดปลาอะไรกันบ้างครับ ช่างจุ่มน้ำไปก่อน ตามก็ตายเดี๋ยวกระชังจะได้ไม่แห้งนะ <laughs> ลุงเดินตะเวน ครับวันนี้เราก็จะใช้เป็นคัน ชิมาโน่นะฮะแล้วก็รอกเบสของชิมาโน่นะ เอส สิบห้า นะครับ ซี อาร์ หนึ่งพัน นะ เอ้ย ซี อาร์ อ่ะ ซี อาร์ หนึ่งพัน นะครับ นี่นะ ไปลองดูครับว่าเราจะได้งัดปลาอะไรกันบ้างนะวันนี้ กับเหยื่อตัวหมานของเรานะวันนี้
โหเราต้องเดินไปไกลเลย ลองเหยียบเบ็ดเขาด้วยนะ นี่ไงอันนี้ก็ได้ เรานั่งกับพื้นเหรอ นั่งกับพื้นไม่ก่อนที่บอกว่านั่ง นี่นี่จะไปยกโต๊ะนี่ไป นี่จะไปยกโต๊ะไป ของใครไม่รู้เอาไปเอาไปของใคร
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เอ้ากินแต่เมื่อไหร่เนี่ย คันนี้กินแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> คันนี้คันนี้กินแต่เมื่อไหร่ วิ่งด้วย <laughs> กระพงอยู่แล้ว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  เยี่ย <laughs> แต้มที่สองแต้มที่สอง โอ้ กินนิ่งเลยนะตัวนี้
สายงัด สายเอ็น สายรีดสายหวานอย่าเพิ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัด งานช่อนชะโดก็มา พี่ต้องฟันฝ่าเพราะพี่คือสายงัด หน้าดินตะกร้อทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุน ก็เพราะพี่คือสายงัด ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัด
ฝั่งนู้นแดดมันส่องเยอะไง มันส่องไว้อย่างงี้ไม่มีที่นั่ง
ตกปลาตกให้สนุก ตกแล้วไม่ทุกข์ ต้องมาตกกับสายงัด The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
โอ้ไอ้ตัว ไอ้ กับ อ๋อ ไปตัวแล้วโชค กินหนอน ไอ้ยะยะ
Fishing Line ผู้ชายสายงัด
อ่าฮะ ยะโอ้โหเปลี่ยนเป็นหนอนโดนเลย ว้าว เสร็จ <laughs> กระพงกินหนอนนะครับ นี่นะกระพงกินหนอนนะครับอุ๊ย ตายแล้ว โอ้ยชิมาโน่เรา <laughs>
ไม่ได้
ฮะ
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะ
ปลานินปล่อยกันก่อน จับคันไว้อย่าให้มันร่วง เอา
ก็เธอบอกว่าจับคันอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ นินโบเหรอนินโบ ว้า อ่ะโบอีกตัวนึงครับ <laughs> ขอขาดไปด้วยขอนึงโอ้ ไป อุส ใส่ไหม
เอานั้นออกนะหัวมันอ่ะ
ออกแล้ว
เดี๋ยวส่งมาได้
อันนี้ใส่ก่อนเร็วๆยกยกก่อน
มีคน ปวดที่แล้วนี่
<laughs> กระพงสามตัวแล้วนะ อุ้ย โอเค โอ้โห เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทำไง
จับจับจับหน้าหรอกจับจับจับ จับตรงนี้ดิจับตรงนี้
เอาไป
ไปอีกแล้ว กระพงอีกแล้ว ฮะ ปลานินเหรอโหนินโบ นินโบครับนินโบ โอ้โห เป็นโลนี่ปลาโท
ตัวนี้เป็นโล ปอด ไม่ขาดเลยโอ้ย
อันนี้ตัวนี้เผาใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว โอ้โหโอ้ตัวนี้ โอ้โห
ยังไม่ได้ค่ะ
นินโบกินกุ้งครับ
จมแล้ว
มันดึงเหรอยังไงยังไงยังไง อยู่ ปลานินนี่ ปลานินมากินวะทำไงอ่ะปล่อยปะ เอาอีกเหรอ
น่าจะตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ อะไรนะ โอ้มาแล้วครับนินโบไซส์นี้นะ
ใครมีปลานิลขอหนึ่งตัว
นี่ไงเอาไหม
มา ตัวเมื่อกี้ลงน้ำไปแล้ว ถอดวางกระเด้งกระเด้งตกน้ำไปเลย
ครับ
แล้วถอดเกล็ดได้ด้วยค่ะ
ลงน้ำมันป่ะ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปดูผลงานกันนะครับ วันนี้เรา ได้ปลากระพงจากคันตีเหยื่อปลอมนะของเรานะคันนี้นะ มาสองตัวนะครับสองแต้มนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น คันสปิวนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานครับว่า เป็นไงบ้างนะวันนี้มีแต่นิลไซส์โบโบทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้เราก็ใช้เวลาไปประมาณ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยง
เที่ยงเหรอ วันนี้เราใช้เวลาไปสามชั่วโมงนะครับ เรามาถึงนี่เก้าโมงนะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปธุระกันต่อนะครับ ยังไงเราก็ไปดูผลงานครับว่า มี มา เอาไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
สายงัด
อ่ะเอาไปหมดเลยใช่ไหม
สายเอ็น สายรีดสายหวานอยากเปลี่ยน
อืม ก็ปล่อยไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เก็บปล่อยมันเลย
รำคาญเพราะพี่คือสายงัด งานเข้าโดมา พี่ต้องฝัน เพราะพี่คือสายงัด
ไป นี่นะฮะ
แบตหมด
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หน้าดิน
Subscribe ด้วยครับ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ
พี่ก็ต้องทุ่มทุน ก็เพราะพี่คือสาย
ครับผม ไป
งัด
ช่างโลละ
ไม้ต่อไม้คืนไม้คองพี่ก็ชอบน้องเพราะพี่คือสายงัด
คงสามตัว
อ่ะ
สามโล
ยังใช้กิโลเก่าอีกอ่ะ ยังใช้กิโลใหม่อ่ะ
กี่กิโล
สามโลเท่าไหร่นะ
สามสาม
สามสาม สามโลสาม
อันนี้เจ็ดโลเจ็ดครับผม
นินโลเจ็ดเจ็ดโลเจ็ดขอขอช่าง ถ่ายรูปหน่อย เจ็ดโลโอ้โหตัวละตัวละโลกว่า โอเคเจ็ดโลเจ็ด เอาทำกินทั้งเดือน
เก้าร้อยแปดสิบสี่บาทค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบสี่